เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลศรีสำโรง ครั้งนี้ ท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งของตนเองได้ ในประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ที่ปิดประกาศไว้ที่หน่วยเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2564 หากไม่พบชื่อในบัญชีรายชื่อ หรือพบชื่อคนอื่นที่ไม่ใช่คนในบ้าน สามารถแจ้งเพิ่มชื่อ ถอนชื่อ ต่อนายทะเบียนท้องถิ่น ภายในวันที่ 17 มีนาคม 2564 เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส